เพื่อนๆวันนี้นะหมีก็มาเดินออกกำลังกายที่ลู่วิ่งนะ ของในเมือง หัวฟู <laughs> ตื่นเช้ามา น้าหมีอาบน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าสระผมแล้วก็มาเดิน เร็วเร็วเร็ว พอรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยได้รับแดดเนาะเดี๋ยวหน้าหนาวอะก็ไม่ค่อยเจอแดดก็จะกินวิตามินใช่ปะตอนนี้ก็เดินก่อน วันนี้จะเดิน 6 รอบนะ นี่ได้ครึ่งทางแล้ว ดูซิจะได้6 รอบไหม ลุงนำไปเร็วๆเลย ปกติลุงจะเดิน 10 รอบ แต่ว่าวันนี้แกจะไปทะเล แกก็เลยบอกว่าเดิน6 รอบเท่าน้าหมี ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น1 รอบแล้วค่ะเพื่อนๆสตาร์ทรอบที่2นะคะ นี่ก็จะเป็นป่าข้างทางเดิน นอกสนาม ตอนนี้เข้ารอบที่3แล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เข้ารอบที่4แล้วค่ะ เดินต่อไป ที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้าก็จะเป็นสุสานฝังศพ ก็ส่วนมากเขาจะฝังศพทหารเนาะที่ไปรบอะค่ะ แล้วส่วนนู้นก็เป็นมีที่เป็นของคนทั่วไป ก็จะกว้างมากที่เนี่ย ก็มีครูนำเด็กมาฝึกซ้อมด้วยเนาะตอนเช้า เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมค่ะ หมดรอบที่4แล้วนะคะ ก็เข้ารอบที่5เดี๋ยวจะจับเวลาว่า1รอบน้าหมีนะเดินนะใช้เวลานานกี่นาที ตอนนี้เริ่มที่ 7:45 เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้หมดรอบที่5แล้วค่ะ เข้าสู่รอบที่6เริ่มรอบที่6แล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทั้งหมด1รอบ ใช้เวลา5นาทีค่ะ น้ำหมีแคปหน้าจอไว้แล้ว ก็จะโชว์ให้เพื่อนๆดู รอบสุดท้ายแล้ว ลุงจิมหยุด น้องจิมยืนรอ <laughs> แดแดแด
So strong the sun then.
ขวามือนี้จะเป็น Quincy High School นะคะ ตึกขาวๆนั้นก็จะเป็นQuincy College โชคดีค่ะ เดินเสร็จลุงพามาซื้อไอศกรีมที่น้ำหมีชอบเนาะเป็นแท่งๆ <laughs> ตอนนี้น้ำหนักขึ้นเพราะไอศกรีม ไม่เป็นไรแต่เดินทุกวันอ๋อ they have
No, these are just the minis not on sale.
นี่ค่ะเพื่อนๆ รสกาแฟหมด รสช็อกโกแลตน้ำหมีก็ไม่ค่อยชอบเนาะมันหวานอะเสียใจอีกแล้ว อุตส่าห์โชคดีลุงพัง
Three like that vanilla, or three like that vanilla almond. I'll get those.
เนี่ยเพื่อนๆดูสิ <laughs> โบโบเลยอะไอที่เป็นรสกาแฟอะ The Coffee กาแฟไอศครีม ไอศครีม ไอศครีม ตรงนี้ก็จะเป็นไอศครีมยาวไปถึงนู่นเลยนะคะเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือเนี่ย Papa get one melon มะเมลอน
You want a watermelon?
ตรงนี้ก็มากาแฟก่อนนะเพราะว่าน้าหมีจะใช้ยี่ห้อพีชใช่ป่ะ dark 2แพ็คแล้วก็ยี่ห้อนี้ ที่เป็นถุงแบบเนี้ย dark อีกหนึ่งถุงแล้วก็ปั่นผสมกัน นี้ก็เลือกแตงโมเนาะเพื่อนๆ มันดังต้องดังเปาะแปะแปะเนาะตรงหิ้วไปแล้วหนึ่งลูก โอเคไปละ <laughs> เสียดายไม่มีไอศครีมนะคะเพื่อนๆไปจ่ายตังค์แตงโมหนึ่งลูกนะคะ ใช้รถเข็นพี่น้อง <laughs> ลุงเซเดเบ้ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆน้าหมีก็จะชั่งให้ดูว่า เดี๋ยวเปิดก่อนนะชั่งให้ดูว่าลูกเนี้ยหนักกี่กิโล จะมีเป็นกิโลกรัมกับเป็นปอนด์น้าหมีก็โอ้โห 10 กิโลครึ่งค่ะเพื่อนๆ